สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพีมมารีวิวหอสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีกันนะคะ และขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องใช้ คิว อาร์ Code ประจำตัวนักศึกษา เพื่อที่จะยืนยันตัวตนในการเข้าใช้หอสมุดค่ะ ต่อไปนะคะพีมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโซน บี สอง กันนะคะ
และเราก็มาพบกับพื้นที่ให้บริการในโซน บี สอง นะคะ ซึ่งก็จะประกอบด้วยหนังสือทั่วไปภาษาไทยหมวด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ห้องสมุดกฎหมาย ห้องหนังสืออ้างอิง แล้วก็เครื่องยืมหนังสืออัตโนมัติค่ะ และนี่ก็จะเป็นหมวด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ วิทยาการคอมพิวเตอร์ สารสนเทศ และความรู้ทั่วไปค่ะ เราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะทุกคน และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างหนังสือในหมวดนี้นะคะ ก็คือหนังสือหลักสถิติวิจัยและการใช้โปรแกรมค่ะ
ค่ะและหมวดต่อไปนะคะก็จะเป็นหมวด หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะคะ ปรัชญาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหนังสือข้างในกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะและนี่ก็คือหนังสือในโซนนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นทฤษฎีจิตวิทยาพัฒนาการนะคะ ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับทฤษฎีค่ะ
และนี่จะเป็นหมวด สองศูนย์ศูนย์ หมวดศาสนาค่ะ เราไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ค่ะและต่อไปนะคะก็จะเป็นโซนภาษานะคะ สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหนังสือข้างในกันเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาพบกับโซนสุดท้ายนะคะ ก็คือ สามศูนย์ศูนย์ สังคมศาสตร์ค่ะ ค่ะ และนี่มันก็คือหนังสือกลาภิวัฒน์นะคะ เป็นหนังสือในหมวดสังคมศาสตร์ค่ะ
สำหรับหนังสือที่ใช้แล้วเราสามารถนำมาเก็บได้ที่ชั้นวางพักหนังสือตรงนี้ค่ะ
ค่ะ และสำหรับโซนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังสืออ้างอิงค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือห้องสมุดกฎหมายค่ะ
Law Library นอกจากจะมีหนังสือมากมายแล้วนะคะ ก็ยังมีคอมพิวเตอร์ไว้ให้นักศึกษาทุกคนไว้ใช้บริการอีกด้วยค่ะ
อ่าออนจะพามาดูที่นั่งโซน บี กันนะคะมาเลย อันนี้จะเป็นที่นั่งโซน บี โซนแรกเลยนะคะ ถ้าเดินขึ้นบันไดมาก็จะพบกับที่นั่งอันนี้ เราสามารถนั่งอ่านหนังสือได้เหมือนกัน ตามมาค่ะ แล้วอันนี้จะเป็นที่นั่งอีกโซนหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นโซนโซฟาที่เด็กๆสามารถนั่งได้ค่ะ แล้ว แล้วโซนข้างหลังนะคะก็จะเป็นที่นั่งแบบเก้าอี้ค่ะ เด็กๆสามารถอ่านหนังสือเอาหนังสือไปนั่งอ่านได้เหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่นั่งรับบรรยากาศได้ค่ะ เหมือนเราจะอ่านหนังสือแล้วเราอยากดูบรรยากาศไปด้วยเราสามารถนั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ ที่ต้องการความผ่อนคลายหรือต้องการเอนหลังนะคะ สามารถพิงตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ทุกท่านก็จะเห็นนะคะว่าเราสามารถเลือกใช้ที่นั่งหลากหลายได้ตามใจชอบค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมแวะมาใช้บริการที่หอสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีกันเยอะๆนะคะ